กรมการจัดหางานนะคะระบุว่าช่วง 2 ปีนี้นะคะแรงงานไทยได้รับอนุญาตให้ไปทำงานต่างประเทศกว่า 200,000 คน ส่งเงินกลับประเทศปีละเกือบแสนล้านบาทค่ะโดยประเทศที่แรงงานไทยนิยมไปมากที่สุดนะคะก็คือไต้หวันกรมการจัดหางานรายงานว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาแรงงานไทยได้รับอนุญาตให้ไปทำงานต่างประเทศมากกว่า 230,000 คน เฉลี่ยปีละเกือบ 120,000 คน มีรายได้ส่งกลับประเทศปีละประมาณ 87,000 ล้านบาทโดยเดินทางไปทำงานไต้หวันมากที่สุด 56,000 คน ส่วนใหญ่ทำงานในตำแหน่งผลิตโลหะ สิ่งทอ เครื่องจักรกล ผลิตภัณฑ์พลาสติก อิเล็กทรอนิกส์ ก่อสร้าง ผลิตภัณฑ์อาหาร โดยนายจ้างไต้หวันชื่นชอบแรงงานไทย เพราะว่าขยันสู้งานและอดทนนายอารักษ์พรหมณีอธิบดีกรมการจัดหางานบอกว่าการที่คนไทยนิยมไปทำงานที่ไต้หวันเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นช่องทางให้กลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงคนหางานได้ดังนั้นกรมการจัดหางานจึงขอให้คนหางานทราบว่าการทำงานในไต้หวันนั้นจะมีการเก็บเงินค่าดูแลแรงงานต่างชาติในไต้หวันประมาณ 5,000 ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือน1 ดอลลาร์ไต้หวันเท่ากับ 1.10 บาทไทยนะคะแบ่งเป็นค่าล่ามดูแลคนงานค่าอาหารที่พักค่าประกันสุขภาพและค่าประกันภัยแรงงานซึ่งระบบการดูแลคนงานในไต้หวันปัจจุบันมีมาตรฐานเพราะว่าไต้หวันระมัดระวังเรื่องปัญหาการค้ามนุษย์ค่ะ ส่วนการพิจารณาอนุญาตจดทะเบียนคู่ค้ากับบริษัทจัดหางานไทยนั้นกรมการจัดหางานได้ขอความร่วมมือกับสำนักงานแรงงานณกรุงมะนิลาส่วนที่ 2 กรุงไทเปและสาขาเมืองเกาสงให้ตรวจสอบบริษัทจัดหางานในไต้หวันที่เป็นคู่ค้ากับบริษัทจัดหางานไทยให้มีเจ้าหน้าที่และล่ามดูแลคนไทยให้เพียงพอซึ่ง 2 ปีที่ผ่านมามีคนงานที่เดินทางไปทำงานไต้หวันร้องทุกข์ 12 รายซึ่งกรมการจัดหางานได้ให้ความช่วยเหลือแล้วทุกรายส่วนใหญ่นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายค่าล่วงเวลาตำแหน่งงานไม่ตรงกับสัญญาจ้างและนายจ้างปิดกิจการดังนั้นหากคนที่หางานอยู่ต้องการจะไปทำงานไต้หวันนะคะควรตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับสัญญาการจ้างงานสถานที่ทำงานสภาพการทำงานสวัสดิการค่าใช้จ่ายต่างๆให้รอบคอบก่อนตัดสินใจและเมื่อได้ไปทำงานแล้วนะคะขอให้ตั้งใจทำงานและปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและก็อบายมุขค่ะ